สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ben ten นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า
Among Us หยุดเดี๋ยวนี้เลย อยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเว็บฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพ
ใจใหญ่แบบป้าป้าบและมีบริการฟาร์มแบบมากมาย มี Blox Fruits ชินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux ได้ราคาถูกสำหรับใครที่บอกว่ามันจะ shanakung เอาไปเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการจ้างฟาร์ม ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับและวันนี้เราจะมาไขความลับตัวที่มีชื่อว่า
นะครับ
Bensus นะครับ หลายๆ คนถามว่า เอ้ยพี่ครับ Bensus ทำอะไรได้ Bensus ได้อย่างไร จะมาตอบคำถามให้ดูกันนะคำถามแรก Bensus ทำอะไรได้บ้างครับ Bensus สามารถเดินได้กระโดดได้ แล้วก็เป็นอมตะด้วยนะครับ รวมถึงนะครับความลับของ Bensus ก็คือ Bensus จะมีกระดูกอยู่ในตัวด้วยนะ เห็นปะเห็นกระดูกปะนะจะเป็นกิมมิคเหมือนกับในเกมที่ชื่อว่า
Among Us.
ซึ่งก็ทำได้แค่นี้นะครับ เพราะว่า Bensus เป็นตัวละครพิเศษเหมือนเป็นมีมอะไรอย่างนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับ Bensus มีร่าง ultimate ด้วยนะครับ จะทำการเปลี่ยนสีตัวเองพร้อมกับวิ่งเร็วขึ้นครับ มาดูกัน สาม สอง หนึ่ง ultimate
Among Us.
อึ้งนะครับนะเบน Bensus จะวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วกระโดดสูงนะครับ แล้วก็เป็นอมตะนะครับ แล้วก็ทำได้แค่นี้นะครับนะใครที่อยากได้ก็กดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ วิธีได้ Bensus ก็คือการกดสุ่มการแปลงร่างไปเรื่อยๆนะครับนะเหมือนกับตัวอื่นเลยนะครับ เพราะว่า Bensus มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นตัวมีมอะไรอย่างนี้นะครับนะแค่นั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับปลาร้า
ไอ้เหี้ย